วันนี้จะมาสาธิตการแต่งหน้าของแม่อรแบบว่าโบราณโบราณนะคะ แต่งง่ายๆค่ะลูก
อยากรู้มากเลยว่าหน้าสวยๆอย่างแม่ใครๆก็บอกว่าใช้อะไรบ้าง
แม่ไม่ต้องใช้อะไรหน้าแม่ก็สวยอยู่แล้วนางงามเก่าค่ะ
คะ
นิ้วนาง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วไหนที่ถนัดลงไปเลย นี่ไง
โอ้โห
นี่คือแม่อรแต่งหน้าสวยเลิศสวยเลิศ
อ๋อเออแม่ลงเสียง
เห็นไหมเลิศ เลิศ เลิศ เลิศ
เลิศเลิศเลิศ
เห็นไหมคะ สวยค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เหมือนกันมาได้
แม่อรจะได้เป็นเด็กไอดอล Ano Alert
Ano Alert แม่จ๋า
เออเออ
แม่เป็นเน็ตไอดอลไม่ใช่หรอ
เด็กไอดอลมันก็เป็นอยู่แล้วแหละ ไม่ใช่มาเป็นตอนนี้
เน็ตไอดอลเขาต้องสอนแต่งหน้า
โอ้โห พวกเธอคิดซ้ายไปเลย การแต่งหน้าของแม่นะโบราณโบราณนี่คือดีที่สุดการพอกหน้าก็คือดินสอพองแล้วก็เอาดินโคลนมาพอกหน้าผิวแม่ถึงได้สวยใส
หรอ ไม่เห็นเห็นเลยสักทีตั้งแต่เกิดมา
เพราะแม่เลิกตั้งแต่ยังไม่ท้องหนูตั้งแต่ยังไม่เจอป๊าป๊าโคลนนี้ต้องแบวโคลนที่ท้องนาด้วยนะ
อ๋อ
ไม่ใช่โคลนที่สร้างขึ้นมาเองในยะหล่อน
ไม่คลิปวันนี้จะเป็นแต่งหน้าเป็นบล็อกเกอร์
แต่งหน้าแล้วมาถ่ายทำไมเนี่ย
ก็เมื่อไหร่จะเสร็จอะ
กินน้ำมะนาวก่อนต้านโควิด
พาไปดูโกดังเครื่องสำอางคุณหน่อยค่ะคุณออน
เรียกโกดังไม่ได้
เพราะ
มีนิดเดียว
อยากรู้มากเลยว่าหน้าสวยๆอย่างแม่ใครๆก็บอกว่าใช้อะไรบ้าง
ลูก แม่ไม่ต้องใช้อะไรหน้าแม่ก็สวยอยู่แล้วนางงามเก่าค่ะ
ถ้าถามวันนี้เอาความมั่นใจมาจากไหนก็คือจากแม่นั่นเองนะคะ
ล้อเล่น เครื่องแต่งหน้าแม่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ของเก่าลูกเท่านั้นแหละ ปิดก่อน
อ่ะปิดทำไมอะ
ปิดเพราะหนูจะให้แม่แต่งหน้าให้ดูข้างล่างใช่ไหม
แต่งตรงนี้ไหมแม่ถนัดตรงนี้นี่
ไม่ไปข้างล่างเลย เอายังไง เอายังไง
เอาอย่างนั้นแหละ
แต่ต้องมาดูอันนี้ก่อนว่าต้องทาครีมบำรุงอะไรบ้าง
อะไรจะแน่นขนาดนั้นอ่ะ
แน่นมาก อันนี้ฟันปลอมอย่าดูเลย
ไม่ใช่ยาแก้กัดฟัน
ล้างหน้าเสร็จอาบน้ำเสร็จนะคะ
รู้รู้รู้เพราะว่ามีเขียนเบอร์หนึ่ง
อันที่หนึ่งค่ะ อันที่หนึ่งลูกเขียนให้ ฟังก่อน อันที่สองค่ะ อันนี้แม่ใช้ถูกมาก อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ตอนกลางวันนะคะเนี่ย
นี่ใครให้มา
ยี่สิบสี่ค่ะ อันนี้ก็ไปล้างหน้ามาแล้วนี่หน้าสดๆ หน้าใสๆ ก็แบบนี้นะคะ ครีมบำรุงทามาแล้วค่ะ เมื่อกี้พอล้างหน้าก็ขึ้นไปทาครีมบำรุงแล้ว ก็เลยจะทากันแดดให้ดูก่อนนะคะ
อาทาให้หน่อยค่ะ
กันแดดนะคะ กันแดดนะคะ ตืดตืดตืดอุ้ยไม่ออกหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ใช้จนหมดเลยเหรอ
กันแดดต้องลงก่อนรองพื้นนะคะ ลงคอด้วยค่ะกันแดด ไงของแม่ง่ายๆอย่างนี้นะคะไว้
ทำไมหน้าไม่เหี่ยว
หน้าไม่เหี่ยวเพราะไม่ถูหน้าแรงสองไม่ใช้เครื่องสำอางเยอะ นี่รองพื้นนะคะกำลังจะลงค่ะรองพื้นดูนะคะของแม่สะอาดค่ะ
โอ้ยของแม่สะอาดมากทำไมของหนูสกปรกขนาดนี้
อันนั้นโสโครกอันนั้นเชื้อราค่ะ แค่นี้เองค่ะ ของแม่หน้าแม่เล็กค่ะ แล้วก็แตะแตะ ถู
ฟองน้ำไหมคะแม่
ไม่ไม่ค่ะ ไม่ใช้ฟองน้ำใช้นิ้วสองนิ้วนี่แหละค่ะปึ๊บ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 
ถูเป็นครีมเหรอแม่
อืมนี่แหละค่ะโบราณโบราณค่ะ
แม่เริ่มแต่งหน้าตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ไม่ได้เคยแต่งหน้าเลยนะ เพราะหน้าแม่มันดีอยู่แล้วไงลูก คือทาลิปมันอย่างเดียวเลยไม่ทาลิปสีด้วย
แล้วแม่เริ่มทารองพื้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
เพิ่งจะมาเคยเมื่อไม่นานนี้เอง <laughs> พอใส่รองพื้นแล้วแป้งมันติดไงลูก ก็เลยใส่รองพื้นเนี่ยเห็นไหมของคานิโบใช่ไหมอันเนี้ย
ค่ะ
อ่า มันจะบางมันจะใส
รองพื้นเสร็จแล้วอะไรต่อคะคุณออน
โอ้แม่แม่แม่อยากจะบางครั้งก็ไปขโมยของหนูอันนี้เหมือนกัน ถ้าไป
เดี๋ยวก่อนทุกคนขอให้ดู
อันนี้นะคะ ขโมยของนี้
คือแม่เอาตลับที่เขาต้องใช้แบบเนี้ยแต่ดูคุณออนใช้ดิ แม่แตะเป็นแป้งเด็กเลยเหรอ
ใช่ เป็นแป้งจอร์นสันเลย
แม่แม่จะไม่ใช้แป้งเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่แม่ไม่ใช้ลูก แปรงแม่ถือว่ามันสกปรก
อ๋อมือสะอาดสุด
ใช่ แปรงไม่เอา แล้วแปรงรองพื้นก็ทำให้แป้งหนา อันนี้ยังไม่หนา แม่ไม่ชอบ แม่ชอบจอร์นสันค่ะ
แป้งเด็กแค่ตอน
เออ จริงๆอ่ะ แค่นี้แม่ก็ไปไหนต่อไหนได้แล้วนะ ถ้าอยู่เนี่ย
Finish และถ้าบ้านนี่ finish
finish แล้วก็ทาคิ้วทาแปดนิดหนึ่งแม่ไปแล้วนะ ไปออกไปข้างนอกไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ต
อ่ะถ้าวันนี้จัดเต็ม
ไปซักผ้าอยู่ข้างบ้าน ไปตากผ้า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เสร็จเรียบร้อยนี่สวยไหม
แป้งแม็กของ สวย
เลิศต้องเช็ดมือทุกครั้ง
ค่ะ
เช็ดให้สะอาด เสร็จแล้ว นี่
อะไรอ่ะแม่
อ๋อ ลืมบอก
อะไรคือเอาอันนี้ทาโดยไม่ใส่แป้งนี่นะคะแป้งแม็ก
แม็กนะคะ แม็กนะคะสำหรับคนแก่ค่ะ
แต่คุณชอบฟองน้ำใหญ่คุณโปะไปเลยอย่างนี้
ชอบฟองน้ำแป้งฝุ่น แม่ไม่ชอบฟองน้ำของเขาอยู่ในนี้แม่ไม่ใช้เลยขาวจั๊วะสะอาดจ้ะ
อืม ขอได้ปะ
เอาไปเลยแม่ไม่ใช้อันนั้นอ่ะ อืม
คุณหน้าใสแล้วอะคุณออน
อ่ะแค่นี้แม่ก็กิ๊กแล้วลูกเห็นไหมแม่เป็นคนที่ผิวดีไงผิวเนียนไม่มีรูขุมขนที่หน้า
แม่ไม่ทาคอนซีลเลอร์ใต้ตาเลยเหรอใต้ตาไม่เหี่ยวเหรอ
ไม่ไม่ไม่เหี่ยวตาก็เต็มด้วย
เออไหนดูดิให้กล้องดูหน่อย แม่ยังตาเหี่ยวกว่าแม่เลยอะถ้าได้ยินเสียงติดๆคือเสียงนักมวยซ้อมมวยนะคะอย่าตกใจ
อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ต่อด้วยตา
แม่ ตานี้แม่เคยใช้ตั้งแต่สิบปีที่แล้วแม่ก็ยังใช้ palette เดิม
สามสามสามสี่ปีเองลูก
ไม่แต่ว่าแม่ใช้สีนี้มาสิบปีแล้ว
ใช้สีนี้อะไรใช้แต่สีนี้ค่ะ <laughs> ใช้สีน้ำตาลค่ะนิ้วนาง
คะ
นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วไหนที่ถนัดลงไปเลย นี่ไง
โอ้โห
นี่คือแม่ออนแต่งหน้าสวยเลิศสวยเลิศ
อ๋อเออแม่ลงสี
แต่อย่าถูแรงนะคะ เปลือกตาจะเหี่ยว สูตรที่เปลือกตาแม่ไม่เหี่ยว เพราะแม่ไม่กดเปลือกตาแล้วไม่ขยี้ ขยี้แรงๆแรงๆแม่ไม่เคย
แล้วใครขยี้
หนูขยี้จนดังเอ๊ะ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 
โอ้พอแม่ทานี่เราดูเป็นแต่งหน้าขึ้น
ตรงนี้เรียบร้อยเลยใช่ไหมคะนี่คือเยอะสุดเยอะสุดเยอะสุดนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยปัดแก้มค่ะนี่ปัดแก้มด้วยยี่ห้ออันนี้นะคะปัดแก้มนะ
นั่นน่ะ ต่อมาปัดแก้มอันนี้ที่เอาของเนะมา
ลูกเอาของเนะ
แล้วนี่คือวิธีเก็บของคุณเหรอเดี๋ยวก่อน
ไม่งั้นมันจะหายถ้าแม่เอามาเสียบมันก็จะหายของแม่ใช่ไหมปัดแก้มของแม่ก็จะปัดจากตรงนี้โหนกโหนกโหนกตรงเนี้ยขึ้นก่อนนะถ้าแม่ไม่อยากจะโชว์ตรงกลางเยอะแม่ก็จะปัดตรงนี้ตรงนี้มาแค่นี้แค่นี้เองแม่ก็จะดูว่าหน้ามันดู มีมิติ
หน้ามาดูยังไงนะ
เพราะโหนกข้างๆทำให้หน้าแม่ใหญ่แม่ก็เลยใส่ตรงนี้ค่ะแล้ว
ถ้าอยากไล่หน้าเล็กอ่ะ
อยากไล่หน้าเล็กก็ไล่ลงมาเลยเนี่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 ยไล่ลงมาเลย
ใช้สีเดียวเหรอ
ใช่ไล่เลยนี่แต่หน้าแม่ไม่จำเป็นต้องไล่หน้าให้เล็กเพราะหน้าแม่เล็กอยู่แล้วเข้าใจปะ
มามีใช้สีเดียวไล่ทั้งหน้า
อืม นี่นี่นี่
เห็นไหมเห็นไหมฮะฮะอืมอืมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อะไรก็ได้นี่นี่นี่ทำอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้เลยนะ
เออนี่
เลื่อยเปื่อยเลยนะ
สวยละ
สวยละ
พอสวยเสร็จแล้วใช่ไหมคะทาขอบปากก่อนเลยเพราะว่าทนดูปากตัวเองไม่ได้ทาขอบปากก็คือเป็นสีนี้ค่ะ
แม่ อันนี้มันคือที่เขียนตาของอีดูดิ
เขาเขียนตาแต่แม่เอามาเขียนขอบปากเพราะว่าแม่ชอบสีแล้วก็มันหักไปแล้วเวลาจะเขียนหมุนไม่ได้แล้วต้องเทนี่มันออกมาอย่างเงี้ย
โอ้ สงสารให้หนูซื้ออันใหม่ให้ปะ
และนี่ หลายปีต่อหลายปีก็ยังใช้อยู่ก็ไม่หมดเพราะแม่ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกถ้าแม่ออกไปข้างนอกไปซูเปอร์แม่ก็ไม่แต่งหน้าแม่ก็ไปทั้งอีโลนซ่าไปเลยหน้าแบบเมื่อกี้ตอนแรกๆล่ะค่ะลูก
ให้ซื้อใหม่ให้ปะ
ปากแม่บางพอแม่อ้วนปากแม่ยิ่งเล็กลงเล็กลงเล็กลงเหตุเกิดจากป๊าป๊าบอกว่าไปฉีดปากให้เล็กเหรอไปเย็บปากให้เล็กลงมาเหรอแม่ก็เข้าใจว่าป้าชมแม่พอต่อไปต่อมาถามไปถามมาอ้าวตายฮาเขาด่าเรา ว่าปากเราเล็กเราอ้วน เฮ้ยหัก แล้วโอ้ตายแล้ว หลายปีต่อหลายปีก็ยังใช้อยู่ เสร็จแล้วก็
นี่ปะ
ส้มอมชมพูเนี่ยไม่ได้
เจ๊เราจะได้สีไหนอะฮะ
แม่ทาปากอ่อนแม่ทาเป็นของ Chanel Chanel นี่สีมันจะสวยมันจะอ่อนตามที่แม่ต้องการไม่ต้องไปใส่หลายสีเลยนี่มันเป็นสีชมพูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยซื้อมาหลายปีแล้วก็ยังอยู่เท่านี้ <laughs> เพราะว่าแค่แตะๆลูกเสร็จแล้วก็คิ้วนะคะคิ้วใช้อันนี้นะคะอันนี้นะคะเมื่อก่อนใช้ของอันนี้ค่ะ Chanel Chanel ค่ะแต่
แต่ แต่ เลิกใช้แล้วเพราะ
เลิกใช้เพราะว่าเขียนยากแล้วก็แพงมากอันนี้อันละร้อยกว่าบาทและสีถูกใจมากเลยลูกชอบมากนี่เนะแนะนำแม่ก็เลยเออเห็นเนะเขียน
มันแพง อ๋อ สี คิ้วสำคัญต้องเขียนยังไงคะแม่ออน
ก็ต้องอย่าเขียนให้คิ้วตกค่ะเขียนให้เชิดเอาไว้แล้วก็อย่าให้สั้นมากก็ให้มันยาวชีวิตเราจะได้แบบยืนยาว
ยืนยาวเพราะคิ้วคือ
หน้าต่างของหัวใจหน้าต่างของหัวใจ
เอ้ย
เห็นไหมคะ การเขียนคิ้วก็ไม่ยากนิดเดียวตรงนี้เอง
หัวจางหางเข้ม แต่บังเอิญของแม่ หางก็จาง หัวก็จาง
เฮ้ยสวยครั้งนี้เขียนคิ้วดี
เออเห็นนะเห็นนะ
เขียนอย่างนี้ดีแหละ
ยาวสั้นเราก็ปาดอีกที เดี๋ยวแม่ก็จะเอานิ้วปาดไปอย่างนี้เลย บางคนมี cotton bud แต่แม่ไม่เอา มันมีข้างนี้อยู่แล้วก็ค่อยอันนี้ เห็นไหมมันก็จะเนียนมาข้างนี้นะคะ
เฮ้ยแม่ใช้มือซ้ายเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย
นิดเดียว
อ๋องั้นแม่ถนัดซ้ายโทษโทษ
ก็เป็นลูกแม่มาตั้งอายุสามสิบแล้วยังจะมาตกใจว่าแม่ถนัดไหน ไหนบอกจะให้แม่สอนแต่งหน้าทำไมไม่ทำตาม แปลกจังเลยมาให้แม่ทำคนเดียว สวยเลิศเห็นไหมเลิศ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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เห็นไหมคะ สวยค่ะ เสร็จแล้วอันนี้แม่ก็ใส่กล่องเหมือนเดิมนะคะ สีนี้นะคะ
ใช้สีขาว
ใช้สีขาวนะคะเข้าตร้งนี้เลยค่ะ
ใต ตา
ใต้เนี่ย ไม่ใช่ใต้ตาค่ะ ใต้คิ้วค่ะ
ใต้คิ้ว
อย่าพูดผิดค่ะ เห็นไหมแล้วมันจะดูแบบคิ้วยก
อ๋อ
จะสว่าง เวลาถ่ายรูปทำอะไรออกมา มันก็จะสวย ปาดเข้าไปตรงเนี้ย
อืม
ตรงหัวคิ้วก็ใส่ให้ไปเงาเงาเข้าไป ตรงนี้ก็ใส่
แล้วข้างบนด้วย
ใส่เข้าไปเงาเงาขึ้นมา เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตรงนี้เป็นที่ของผู้หญิงบุ๋มบุ๋มแล้ววาสนาจะไม่ดี
อ๋อหนูบุ๋มไหมอะ
เราก็ต้องใส่อันนี้วาสนาเราจะได้ดีเนี่ย
แม่แล้วหนูบุ๋มปะ
บุ๋มทุกคนไม่ต้องบอกว่าหนูหรือแม่ มองดีๆนะ มันจะดูทำให้หน้าเราแบบหน้าผากเปล่งประกายออกมา เนี่ยอ่ะคือคือสีนี้นะลูก
แล้วอะไรจมูกไหม
และลายจมูกก็สีเดิมอีก แม่ใส่ตรงปลายก่อนปลายให้มันเงา อ่ะแม่ก็ไล่จากปลายขึ้นไปตรงนี้ ถ้าเกิดคิดว่าใต้นี้ของเรามันดำมันคล้ำ เราก็ใส่อันเงานี่แหละ เราอย่าไปใส่สีน้ำตาลนี้นะ ใส่เข้าไปใต้นี้เห็นไหมลูก และตามันจะได้สว่างขึ้น แต่ถ้าคนอยากจะตาโต ก็เอาสีนี้ เอาสีนี้มาลงใต้ตา ให้มันสีเดียวกับเนี้ย เดี๋ยวแม่ลงให้ดูก็ได้นะเป็นกิมมิค
แม่ใช้นิ้วทุกอย่างเป็นกิมมิคเหรอ
อืมเนี่ยพอลงแล้วดูเดี๋ยวตาข้างนี้กับตาข้างนี้มันแตกต่างกันเลย
แม่ไม่มีแปรงเหรอ
เห็นไหมมีแต่แม่ไม่ใช้ลูกอืมถ้าเกิดใต้ตาเราเล็กเราก็เอานิ้วก้อยฮะ
อ๋อ อืมเดี๋ยวจิ้มโดนตานะแม่คน
โอเคค่ะ finish เลยค่ะ จมูกก็โด่งอะไรก็โด่งเปิดปั๊บ ผมเสียทรงหมดเลย สวยเลิศเห็นไหม
ยกสูงสูงไปวัดไปวาไปทำบุญอะไรได้หมดเลยนี่ไง
ไปได้ละ นี่สำหรับแม่อร หรือเป็นพ่อแม่สวยอยู่แล้ว มันก็เลยใส่อะไรเข้าไปแล้วมันก็เลยดูสวยไปหมด นี่ไงนี่ไง
นี่คือวิธีการแต่งหน้า Everyday look ของแม่อรหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าเกิดใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ถ้าใครมีทริคว่าแม่คุณชอบแต่งหน้าแบบไหนก็คอมเมนต์กันมาได้
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แม่อรจะได้เป็นเด็กไอดอล
ใครจะเชื่อแม่ใช้แค่ palette เดียวกับกับอันเนี้ย
เนี่ยแม่ก็ใช้แค่นี้อ่ะลูก แต่บางทีอ่ะถ้าสมมุติว่าไปงานตอนกลางคืนนะ เราก็ทาแป้งรองพื้นอ่ะทาแป้งตลับหนาหน่อย แต่อันนี้แบบอยู่ที่บ้านเราต้องใช้แบบบาง แต่อันนี้ไม่ใช่ของแม่นะโสโครก บายบาย
Ano alert!